Five Benevodons down so far.
Only three left.
เหลืออีก3ตัวเท่านั้นนะคะ เร็วเข้าสู้สู้ๆทุกคน
Three monsters left.
เหลืออีก 3ตัว
We will defeat the last Benevodons in no time.
เท่านั้น เราจะได้เอาชนะตัวสุดท้ายได้ในเวลาไม่ช้านี้แน่นอนนะ
I am on my way.
คะ ไม่ต้องกังวลนะ เอเลียส ฉันกำลังจะไปช่วยน้องชายเอาล่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JOONYU นะคะ กับ Trials of Mana กับการไปตามล่า Benevodon ตัวที่จำไม่ได้ <laughs> ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ อ่ะ ทีนี้เราจะมาตรงที่โมแบมู ซึ่งตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้ว่ะ มันจะเจอธาตุอะไรอ่ะ อ่ะ เอาตรงนี้ละ เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ วันนี้เป็นวันธาตุไม้ไม่ใช่หรอ มันมีอีกที่หนึ่งที่อยู่ในวันดาร่า วันดาร่า วันดาร่า ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย อู้ ใช่ ลงเลยนะคะ ลงเลย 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 ลงมาแล้วนะคะ Woods of Wandara วันนี้เป็นวันลูมิน่าค่ะ อ้าว เออ ถูกแล้ว Luna Day เนี่ย มันเป็นวันของธาตุพระจันทร์ เราก็จะต้องมาโจมตีไม้ คิดว่าจะทันกันหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่เราปิดคลิปตอนที่แล้วมันเพิ่งจะเปลี่ยนเวลาเนอะ เออ my god ตรงนี้เราก็มาแล้วนะคะ
Allow me.
มาหาเมล็ด seed นั่นแหละ seed item seed ที่เอาไว้ใช้ในการอัพคลาสน่ะ อะไรอีกเนี่ย เจอทุกที่เลยนะ
Welcome. I have a wide variety of weapons from you to your.
Welcome ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อ เราคิดว่ามันน่าจะใช่นะ ในการเจอ monster ธาตุไม้ แล้ววันนี้เป็นวันที่พระจันทร์แข็งแกร่ง ก็ต้องมาจัดการมอนธาตุไม้แบบนี้ ไอ้ตรงนี้ต้องระวัง เคยเดินลงมาแล้ว มันติดอะไรก็ไม่รู้ อู้อู้อู้เกือบเกือบเกือบ โดนไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ย โดนไหม โดนไหม ไปนะคะ แมปมันก็จะแปลกๆอ่ะ เหมือนกับการเล่นอะไรสักอย่าง ฮึบ เออ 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 เกือบหล่น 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 หีบตรงนี้ก็เปิดไปแล้ว ตรงนี้แหละมั้งที่เราได้ item seed มา อ่ะ เข้าไปเลยนะ เข้าไปแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปะโถ ปะโถ โอ้โห โอ้โห แรงมาก หนึ่ง อะไร วึด วึด พอ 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 อ้อ อ้อ อะไรของใคร เฮ้ย ชาลอต อย่าใช้ CS พร่ำเพรื่อดี ชาลอต เธอก็เป็นซะอย่างเงี้ย มีหีบให้เราตามหาอีก6อันด้วย ถ้าเกิดว่า part นี้มันเกินกินเวลาเกินไป มันก็มีแนวโน้มว่าแบตกล้องของเราอาจจะหมดแล้วภาพก็อาจจะต้องตัดไปอีกครั้งนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพเราจนจบคลิปเหมือนกับตอน2ตอนที่แล้วนะคะ โอ้โห 1 2 3เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ1 2 3เฮ้ย โดนขัด อีตัวบินแน่เลย 1 2 3 4 มันต้องโอเคแล้ว มันต้องโอเคแล้ว มา อีตัวบิน อีตัวบิน ฟาด ฟาด มา ลงมา ลงมา ลง มันลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว 1 2 3 4 เฮ้ย ขึ้นไปอีก โอ้โห ขยันวะ ขยัน ตายเถอะ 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 นะ แต่โอ้โห เจอหีบ จัดการ monster ก่อน 1 2มันไม่ได้อะจังหวะ มันไม่ได้ค่ะ 1 2 3 4 1 2 3 เอ้ย เห็ดมีหมวก เห็ดใส่หมวกด้วยอ่ะ เอ้ย ไปไหน ไปไหน มาฟาดที มาฟาดที อีกทีนึง อีกทีนึง แบบนั้นแหละ โอ้ อีฉันเจอแคคตัสด้วย ดีนะแงน ขึ้นไป ขึ้น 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 ขึ้นได้ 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 เอา มาแอบอะไรตรงนี้ มาแอบอะไรตรงนี้ ดูดีว่าได้กี่จุดแล้ว ได้เป็นจุดที่ 31 แล้วนะคะ อ๋อ จุดที่ 30 เนี่ย เราได้มาเมื่อวานนี้เองเนาะ Will undiscover teacher box and look at that sighting อันนี้สามารถดูกล่องที่เรายังไม่ได้เปิดในแมปได้หรือเปล่า ประมาณนั้นแหละมั้ง <laughs> เดี๋ยวก็เห็นภาพเองแหละ หาฉันอีก4ครั้งนะ โอเค โอเค ตรงนี้ก็มีจุดสีทองให้เก็บ เก็บดิ One medical herb นะคะ เฮ้อ เกลียดมากเลยว่ะ ตัวบินบิน โอ้โห อย่างเงี้ย มันต้อง อุ้ย เข้าไปทำไม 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 อ้าว กดตัวผิด
Allow me.
เราจะกดอันนี้นะคะ กิน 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 ระหว่างนี้เราก็ต้องกินนะคะ คือเราเหมือนจะเข้าใจว่า ไอ้ตรงแถวๆเนี้ย เนี่ย ตรงริงอะไรเนี่ย มันมีแค่อย่างละ9 มากสุดคืออย่างละ9 เวลาเราต่อสู้ แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในการต่อสู้ มันก็จะมีเท่าที่เรามีนั่นแหละ งงกันไหม งงกันไหม มา มา นี่ ใช้ซะหน่อย ใช้ซะหน่อย มันต้องเจอแล้ว Aerial Lens จัดการไปให้สิ้นซา
The Benevodon of Wood needs to be dealt with.
ก
I hate the dark, but we gotta do this.
เขาได้พูดถึงมอนธาตุไหมอ่ะ เราฟังไม่ทันอ่ะ ฟังไม่ทัน เอ๊ะ map นี้มันมีกี่ชั้นอะโอ้โห มี1 2 3 4แล้วเราดูเลขโรมันไม่เป็นด้วยนะ5หรอ6 7 8 9ใช่ไหม หรือ10เอ้า map อย่างนี้อีกแล้ว งงเหลือเกิน เฮ้ย เจอหีบ เจอหีบ เปิดเลยจ้า เออ go item C ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว แล้วเราต้องมาทางนี้สินะ ทางนั้นก็มีไห แต่ว่าไม่ตีหรอก อุ๊บ อุ๊บส์ อู้นั่นมันพ้นซะที่ไหนล่ะ มันไม่พ้นนะคะ มันไม่พ้น นี่ ไม่ใช่ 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 อันนี้นะคะ โอ้โห ตรงนี้ก็มีหีบ จัดไป เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าแผนที่เนี้ย มันไม่มี map guide ให้เรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขอเปลี่ยน item ก่อนนะคะ เป็น item <laughs> รอบที่แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ ตอนที่ตี Benevodon น้ำอ่ะ ไม่ได้ใช้ตรงนี้เลย <laughs> มันต้องเจอธาตุไม้ มันต้องเจอพระจันทร์ พระจันทร์น่าจะหายากเหมือนกันนะ พระจันทร์ พระจันทร์ ไฟ ดิน น้ำ ไฟ โอ้โห ไม่มีเลยอะค่ะ Dispel all enemy magic effect เอาอันนี้ไปแทนก่อนแล้วกัน อ่ะ Im eye Mush Bloom Mush Boom Eye Chain up putting enemy to sleep ให้มันหลับ มันไม่น่าจะหลับง่ายๆนะ ถ้าใช้กับบอส Half magic damage done to only half magic undead ไม่มีเลยนะคะ ถ้ามันไม่มี งั้นก็เอาพวกนี้ไปใช้ให้มันหมดไปแล้วกัน ตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้คืออะไรอะ เอ้ย เอาแค่นี้ก็ได้ อ่ะ เดินทางต่อ เดินทางต่อ ทำไมเดิน เดิน เดิน เราว่าจอยเราไม่น่าจะเดินเองนะ นี่ นี่ อย่าเดินเองสิจ๊ะ เราใจคอไม่ดี จอยคอนเรามันก็ไม่ค่อยจะดีแล้ว อย่ามาเป็นกระจอยโป ขอร้อง อ่ะ เจาะเกาะเหรอ อู้ เราจะไม่ไปทางนั้น เราจะไม่ไปทางนั้น เอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห เจาะก่อน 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 เออ หนึ่ง สอง สาม เอาให้ตาย อุ้ย อุ้ย เออ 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 อ๋อ มันอย่างนี้นี่เอง เออ นั่นแหละ นั่นแหละ หนึ่ง สอง พอ พอ เออ พอ พอ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะ อีกทีหนึ่งฮอกอาย จัดไป จัดไป เร็ว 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 เสร็จยัง เสร็จยัง เอ้า
Care of that.
โธ่ ไม่ยอมหมดสักที มาตี ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มี เนี่ย อีตัวบินบินอะแบบอย่างเกลียดอะเอาอันนี้ไปเลย เอาอันนี้ไปเลย จัดการไปให้สิ้นซาก นี่มันต้องพุ่งลงมา แล้วก็จัดการให้มันกระจัดกระจาย กระจัดกระจาย แบบอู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 ระวังติดพิษ ระวังติดพิษ ดิฉันไม่ต้องการที่จะติดพิษนะคะ อีตัวนี้มันร้าย อีตัวนี้มันร้าย เฮ้ย ชาร์จ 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 1 2 3 4 5 1 2 3 4 พอ
I never knew I had such power within me.
เอาเวร กรรม Shade time Shade time Lunar Day Shade time Lunar Day น่าจะยังอยู่ในวันแห่งพระจันทร์อยู่นะ เราใกล้ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน เติมเลือดก่อน เติมเลือดก่อน ช็อกโกแลตมีเยอะมาก เติมไป หยุด this คิดว่าน่าจะพูดแบบนี้ อ่ะ ชาลอต เอาไป เดินทางกัน อ๋อ อุ๊ เสียวจุง แต่ว่าแบบนี้มันก็ดีอย่างนะ มันทำให้เราตกนะ <laughs> โดดเร็ว เฮ้ย เอ้ย เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไม เอ้า คืออีหยังวะ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องไปทางนู้น ต้องไปทางนู้น ไม่ได้ ไม่ได้ ยังไง ยังไงอะ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย เฮ้ย กระโดด กระโดด เอา กระโดด กระโดด เอา กระโดด เอา อุ้ย ข้างบนก็มีอ่ะ ข้างบนก็มี ทำไงอ่ะ เสียดายจุง เสียดายจุง ไปไม่ได้ ยังไงก็ต้องกระโดดอ่ะ คือยังไงมันก็ต้องกระโดดอ่ะ อุ้ย ยากจัง เอ้า ทำไมไม่โดนอ่ะ อะ ปะโถ มันลื่นอ่ะ มันลื่นอ่ะ พอ พอ ยากมาก ยากมาก เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้อ่ะ เราจะผ่านไปได้ยังไงอ่ะ <laughs> เฮ้ย กระโดด กระโดด เอ้า ได้นี่นาปะโถเอ้ย เราก็คิดว่า มันตัน มันไม่ได้ตันนะคะ เราแค่ไม่ฉลาด เสียเวลามาตั้งนาน ตรงนี้มีแมปแล้วนะคะ Benevodon อยู่ตรงนั้น จริงๆเราควรจะรีบไปนะ ไปจัดการ Benevodon ก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบตกล้องหมด แล้วค่อยมาเก็บรอบนอกดีไหม ไม่เอาอะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปแป๊บนึง ขอเวลาแวบไปแป๊บนึง อยากรู้อะ มันอยากปลดหีบให้หมด เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้อยากมาหลายๆรอบแล้วนะคะ <laughs> แคคตัสของฉัน เช็คอินแป๊บ มาแล้วก็ต้องเช็คอินนะคะ โอเค จุดที่32 มาได้เกินครึ่งทางแล้ว หาอีก3ครั้งนะ จ้า ตรงนี้ตันนะคะ ตรงนั้น ตรงนู้น เกลียดมากตัวบินบิน เฮ้ย มันต้องเจอ เอานี่ไป ใช้ให้หมดเลย <laughs> มันรำคาญอ่ะ มา วิ อะไรอ่ะ มันเพิ่มเลือด มันเพิ่มเลือด ใช่ไหม ใช่ไหม เลือดมันจะเยอะกว่าปกติ ไม่กลัว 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 ไม่กลัว
The last of them. Don't get too comfortable, though.
เมื่อกี้เหมือนเราเห็นไห อีฉันเห็นไหจริงๆนะคะ อ๋อนี่ไงไห จัดมา ตรงนี้มีหีบด้วย ไปต่อได้ไหม ไม่ได้แล้วอะ ตรงนี้ อู้ ตันแล้วนะคะ ตันแล้ว อุ๊ย ตรงนี้มีจุดสีทองให้เราเก็บด้วย โอเค เก็บเลย ช็อกโกแลต เก็บมาจนจะเต็มไปหมดแล้ว ไปต่อ ไปต่อ เดินทางไปด้านหน้านะคะ โอ้ชอบมากเลยตัวริส โอ้ย เจอแบบนี้อีกแล้ว อู้ เก็บ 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 ต้องไปทางนี้ ค่อยๆ ค่อยๆ ใจเย็น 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 โอ้โห เกือบตก เกือบตก ตรงนี้ก็น่าจะมี มันต้องมีบ้างแหละ มันต้องมีแล้วแหละ จังหวะเนี้ย ห้ามตก ห้ามตก แบบนี้นะ โอเค ทางนั้นก็ โอ้โห ลงมาแล้ว หวังว่าจะไม่น่าจะเจอหีบนะ จะเหลือเลย มันน่า อ้าว นั่นไง มันต้องขึ้นไปจริงๆด้วย คือยังไงมันก็ต้องขึ้นไปอะค่ะ ทุกคน มันเดินทางไกลมากเลยนะคะเนี่ย ดูดิ โอ้ตายแล้ว ยังไงก็ต้องเดิน ขึ้นทางไหนได้ ขึ้นทางไหนได้ แม่ เอาไป ต้องมีสมาธิสักนิดนึง โอ้โห เดินไกล เดินไกลมาก ต้องค่อยๆกระโดด ค่อยๆกระโดดนะคะ ขอใช้สมาธิ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ฮึบ ฮึบ โอ้เกือบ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  โอ้ยกว่าจะถึงใจร้อนไปนิดนึง มิสพอมลิง มาดูเลยมาดูเลย มิสพอมริง ดีกว่าเดิมปะ <laughs> ไม่ได้ดีเลย drop ของได้มาเนี่ยอ้าวมันไปได้สองทาง โถเอ้ยอุตส่าห์กระโดด เฮ้ย <laughs> มันอยู่ข้างหน้านี่เองนะคะ มันเราว่าใช่ป่ะเราว่าใช่ โอเคเตรียมเสียงแหบ แต่ตอนนี้เราก็เริ่มเสียงแหบแล้วล่ะเช็ค item ก่อน เช็ค item ก่อนนะคะ อันนี้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้น ไปเลยไม่เช็คแล้วขี้เกียจ ขี้เกียจได้ไง เอางี้เลยดูดิตัวอะไรตัวอะไรก่อนที่มันจะหมดวันนะคะเราต้องรีบจัดการฟักทอง น้องคือฟักทองฟักทองผีโอ้โหเอางี้อีกแล้ว เอาแบบนี้อีกแล้วอุ้ย
How odd. I find the Benevodon of Wood strangely
เอาไว้แปลกจังเลย มันน่ารักแปลกๆนะ <laughs> คือใช่ใช่ใช่มันน่ารักแปลกๆอ่ะเอานี้ไปก่อนนะคะ บอมแทสติก ไหนดูดิดูอีกทีนึงสิคือมองไม่เห็นเลยอะว่า ฮอกอายอู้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 โดนอะไรโดนอะไรวะโดนอะไรเฮ้ยขอก่อนขอก่อน รัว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 จ้าแรงมากเลยอะ skill ฮอกอายแบบอย่างแรงอะแรงจริงอะไรจริงนะคะ ฮิวก่อนฮิวก่อน รู้สึกว่ามันหนักอะเนี่ยรอบเนี้ยโอ้ยเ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 อ้ยฮิวทันไหมเนี่ยทันอยู่ทันอยู่แล้วก็ตอนนี้ลดอะไรอยู่ลดอะไรบ้าง ลดหมดเลยเนี่ยลดหมดแล้วนี่มาขอ นะขอนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอู้อู้ทำอะไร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 เฮ้ย ชาลอตช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือตัวเองเอ้าติดพิษก็ไม่บอกติดพิษก็ไม่บอกนะคะอ่ะฮิวฮิว เติมเลือดแบบนี้โอ้โหโดนอีกแล้วโอ้โหรีดของเราโดนอีกแล้วนะคะ ต้องมีสติแล้วก็สมาธิ มากๆเลยนะคะเหมือนเราจะใช้อะไรนะเราลืมว่ะ ไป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 ตัวลิสแล้วก็ใช้อันนี้ อันนี้ makes ally weapon absorb MP อันไหนนะที่เราเอามา อ๋อ มันไม่มีนี่ว่ะ มันไม่มี มันไม่มี decrease all stat of enemy มีอะไรที่จะช่วยมั้งได้ไหมอ่ะ ก็ไม่มีเลยนินนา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 ถ้าเราใส่อ่ะ เรากลัวว่ามันจะซ้ำซ้อน ไม่ใช่อะไรหรอก เอาเป็นอยู่เฉยๆ อยู่เฉยโอ้โห เติมไว้ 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 อีตัวนั้นมันน่ากลัวเนี่ย เอาจริงๆ หนึ่ง สอง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขอ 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 อู้ หนึ่ง สอง สาม อู้ เฮ้ย อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ย เราควรจะเล่นอันนี้ก่อนหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ อุ้ย ลบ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  หนึ่ง อุ้ย เฮ้ย ชาลอต ฮิวดิ ฮิวตัวเอง ฮิวตัวเอง นะคะ ลิดเหลืออีกหน่อยเดียว ลิดเหลืออีกหน่อยเดียว อุ้ย หืม มันร้ายกาจเหลือเกินค่ะ มันร้ายกาจเหลือเกินนะคะ เอาเป็น ใช้ candy ไปก่อน ใช้ candy ไปก่อน แบบนี้ต้องดูสถานการณ์ <laughs> คือ เฮ้ย หัวมันหล่นลงมา หัวมันหล่นลงมา เออ หัวมันหล่นลงมา อู้ ได้แล้ว ได้แล้ว อุ้ย อีก1% 1% 1% เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออเออโอ้ดิฉันจะไม่ยุ่งนะคะ ดิฉันจะไม่ยุ่งกับเธอ สอง สาม สี่ ห้า เออ เฮ้ย ครบแล้ว อุ้ยลบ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 เฮ้ย จะกด ไม่ทัน ไม่ทัน เฮ้ย เอาไป จัดไป จัดไป กดถูกปะวะ มันใช้3หลอดใช่ไหมเอ้ย รัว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 นั่นแหละ นั่นแหละ โดนไหม โดนไหม ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า เอาอันนี้ไป โดนไหม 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 เฮ้ย โดนแบบวะ ก็โดนอยู่ โดนอยู่เอ้ย ลิดแย่แล้ว ลิดแย่แล้ว ชาลอตช่วยลิดด้วย ชาลอตช่วยลิดด้วย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งชู2นิ้วนะคะ ฮิวเพื่อนก่อน ฮิวเพื่อนก่อน โอ้ย หลบด้วย หลบด้วยจ้า หลบด้วยจ้า เอ้ย เอ้ย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง อู้ อู้ มองไม่เห็น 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 หนึ่ง สอง สาม อีฉันกดมั่ว อีฉันกดมั่ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไป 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 ฮอกอาย ไป ฮอกอาย ฮอกอายเหลืออีกประมาณ โอ้ย ได้แล้ว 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 เอาอันนี้ไป จัดไปให้หมดเลย 3หลอด นะคะ มันใกล้ตายแล้ว ตายเร็วมาก เร็วมาก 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 รัว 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 นั่นแหละ นั่นแหละ เยี่ยมยอด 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 ฮิวให้เพื่อน ฮิวให้เพื่อน เอาเลือด เอาเลือดให้เต็มเข้าไว้นะคะ รีด เหมือนว่ารีดจะลดไปตลอดเลยนะ เอาเป็นใช้อันนี้มั่ง ใช้ให้มันหมดไปเถอะนะคะ เออ แบบนี้ เฮ้ย เร็ว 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 ลบ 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 แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ Health Ally of 10 more CS อ่ะ เอาของตัวเองแล้วกัน เออ เร็ว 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 ไม่ทัน ล็อกเก่งล็อกเก่งเป็นยังไงเป็นยังไงมันทำไมมันทำไมไปอยู่ทางนู้นหมดเลยเหรอมาขอเก็บหน่อยโอ้โหโอ้โห โอ้ล็อกเก่งจังเลยค่ะล็อกเก่งจังเลยค่ะ อีก 2% อีก 2% อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โหโอ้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  อ่ะฮิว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 โอเคโอเคโอเค เฮ้ยลีดใช้ลีดได้ใช้ไปหรือเปล่าวะ ฮะ ฮะ เอ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว ตายยังตายยังตายแล้ว แบตยังไม่หมดนะคะ หัวหลุดเลย เฮ้ยสำเร็จนะคะเลเวลเท่าไหร่เลเวลเท่าไหร่53แล้วของลีดอีกหน่อยเดียวเพิ่มให้นิดนึงก็ไม่ได้หรอ
We beat the sixth Benevodon!
โอ้ยเราเอาชนะ Benevodon 6ตัวแล้วเหลืออีก2ตัวเท่านั้นเราใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว
Taken us quite a while to get this far.
มันก็ใช้เวลาสักพักนะ
Benevodons will keep getting stronger.
เราจะหยุดไม่ได้ อะไรวะอ่านไม่ทันอีกแล้ว ให้มันได้อย่างนี้สรุปเหลืออีก2ตัวเท่านั้นโอเคโอเค